เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเจ้า เรามาดูไปกินร้านไหนกัน คั่วไก่นิมมานนะคะ ของเด็ดที่นี่
วันนี้เราจะมา warm up กันนะคะ
เอาเชิญรถอยู่ตรงเนี้ย เปิดมือมาเก็บกล้อง นี่ครับเราก็มาพักนะครับอ๋อคุณตั้มได้ตื่นแล้วครับ นะฮะคุณนุ้ยไปไหนคุณนุ้ยไปไหนครับ คุณนุ้ยเป็นหนึ่งในคลิปนะครับไม่ต้องยิ้มนะครับ <laughs> ต่อไปปุ๊บจะเป็นห้องที่สองครับ ไอ้พวกนี้นี่เขาเป็นเด็กที่นี่นะครับทำไมเขาไม่จับเขาไม่รู้จักเวลาเวลาเลยครับ
แต่ที่หลังจะมาก่อนไง
นะครับเราก็จะมาที่โอโกจูที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็จะมาดูว่าผักสดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้ อันนี้สุดยอดมากเลยครับ ของอร่อยมันต้องอยู่นี้ครับ
What a perfect afternoon to listen to my grandpop's uke. You know, I never got to hear him play, but he'd be glad to see it put to use. I wonder if he hears these strings. I wonder if he hears these tunes. You know, Nana's lovely as can be. You sure know how to pick a view. Oh, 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 oh.
เอาตีนเหยียบยัด
ลงมาเป็นชั้นๆอ่ะเอองั้นน่ะ
You sure know how to pick a view. Oh, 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 oh.
อ๋อถ้าถอยลงพี่จะไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไง
แล้วเราก็ถึงนะคะ บ้านระเบียงนา